บุ๊บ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 มึงไม่หันมามองกูเหรอครับ
เอ้าโอเคสวัสดีครับ
บุ๊บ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 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ดีครับโอ้ การซุปเปอร์แคทแคทเกมรีวิวนะครับ
Super Cat Game Review นะครับ
ก็มาอยู่ในช่วงของ
อ่าต่อต่อเลยครับสวมนะครับ
อ่ามาอยู่ในช่วงของเวียตูนนะฮะเวียตูนนะเออพี่ปื้มอย่าโกรธนะครับพี่ปื้มอย่าโกรธนะฮะเวียตูนนะฮะไอเอ่อ เออ เป็นรายการที่จะคำเอ่อถามคำถามหนึ่งร้อยคนเอ้ยคนหนึ่งร้อยคน
ที่ดูดีครับ
เออเอาไว้เอาไว้ เออเป็นรายการที่จะ ถามความคิดเห็นคนหนึ่งร้อยคนที่ดูดี
ที่ดูดี
ที่ดูดีครับย้ำนะครับที่ดูดีใครดูไม่ดีเรา follow down นะครับอ่านะครับอ่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับอ่าคุณตัวเบบูนะคุณตัวเบบู
วัดโลด้า
ตัวเบบูหรือเปล่าวะไม่รู้ว่าใช่ไหมนะอ่าสวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ <laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าอะไรกันสวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับฮัลโหลฮะ ฮัลโหล อะไรนะครับ
ใช้เสียงใช้เสียงใช้เสียงปกติเลยครับ
เออไม่ต้องเปลี่ยน
<laughs>
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนเสียงละเสียงแค่นี้อ่าครับเอ่อคุณชอบเล่นเกมอะไรครับที่เป็นแปดบิตแปดบิต
เกมแปดบิต
แปดบิตคุณจะเล่นเกมคุณเล่นเกมอะไรครับแปดบิต
เกมแปดบิต
ร้อน
ฮะ
ร้อน
เกมหนอน
หนอนหนอนหนอนเป็นยังไงครับหนอนเนี่ยหนอน
ยังไงครับหนอนยังไงครับยัง
แบบมันมันมันเอาไว้ตกปลาได้ด้วย
<laughs>
เอออะไรอะไรอีกครับ หมายถึงเกมหมายถึงเกมเอา
หมายหมายถึงเกม
เกมเว้ย
หมายถึงเกม
ไม่ใช่หนอนไม่ทำอะไร หมายถึงเกมแบบนี้คุณชอบเล่นเกมอะไรครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ เกมอะไรแล้วครับ
ไปครับ
ไม่เข้าโอ้ยอด
เกมแปดบิต
เอ้ยหยุดอย่าเล่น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 
เกมเกมแปดบิตที่ผมชอบเล่น
กลัวกลัว
เฮียมึงไม่ปล่อยช่วยกูพูดเลย
อ่ะ
เออมึงใส่ไปมึงใส่ไป
เออเออ ไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ไม่ให้มึงพูดแล้ว
เออผมถามเลยครับว่าแล้วคุณชอบไมน์คราฟตรงไหนครับ
บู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 
ตอบตอบตรงคำถามครับตอบตรงคำถามครับคุณชอบตรงไหนครับ เอาไม่ไปตีปากไม่รู้ทำไมตีปาก คุณชอบตรงไหนครับ
ชอบชอบไหมครับตรงไหนครับ
ตรงเนี้ยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
แบบนี้สวยนะเนี่ย ตรงไหนครับ แล้ว
ตรงเนี้ยแหละ
แล้วคุณเล่นไมน์คราฟตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
สองเดือน
<laughs> ของเดือน
ไม่ได้ถามว่าเล่นมากี่วันละ
ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ครับ
สองขวบ
เออเครื่องครับ
แล้วแล้ว อุ๊ย
เฮ้ย
เอ้ยมาตอบคำถามกูดิไอ้สัตว์ มาเอาเอาเลย มาเอาเอาเลย มาแฮะเลย เออถ้าเกิดคุณตอบคำถามกวนส้นตีนผมผมฟัดโลดาบใส่คุณนะ